น้องเก้าน้องเก้าเห็นอะไรครับ
ลูกนก
อุ้ยลูกนกมาจากที่ไหนทำไมอย่างนี้อ่ะ นี่อย่าไปทำเขานะ แม่เขาอยู่ที่ไหนกันนะ
หลอก ไม่รู้สิ
อุ้ยทำไมตัวเล็กขนาดนี
นก้ นี่นก
แม่เขาอยู่ที่ไหนล่ะลูก
ไม่รู้มันร้องไห้
โอ้ยนกร้องไห้ อุ้ยสงสารไหมครับลูก
สงสาร
เฮ้ยอุ้ยตามหาแม่นกให้ลูกนกหน่อยค่ะ
โอเค
อยู่ที่ไหนพี่เก้าแม่นกอยู่ที่ไหนรังอยู่ตรงไหนนะ ตรงไหนอ่ะแม่ไปไหนโอ้ยนั่นไงใช่แม่เขาไหมน่ะ อยู่ตรงข้างบนต้นไม้น่ะตัวเล็กๆน่ะ ลูกเธออยู่นี่นะ นี่ลูกเธออยู่ตรงนี้ แม่อยู่ตรงไหนกันหาแม่ให้หนูหน่อย แล้วก็อย่าไปทำร้ายเขานะเขาแม่เขาตามหาลูกเขาอยู่
นั่นไงเห็นแล้ว
นี่สงสัยตัวนี้จะเป็นแม่เขานี่ มาน้องก้าวออกมาก่อนลูก อุ้ยน้องก้าวมาเจอลูกนก เดี๋ยวแม่เขาก็มาแล้วลูกป่ะ
สงสารมันไหม
ไปก่อนนะเดี๋ยวแม่เธอก็มา